สวัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel ครับ เราอยู่เกม blackclover นะครับ ซึ่งวันนี้พวกเรานะ จะมาในความเดิมที่แล้วพวกเรานะ ได้ไปช่วย หน่วยรุ่งสีทองในการ บุกกันในการ หรือการลุกรานของอาจารย์ไดมอนด์ได้ครับ แล้วเราก็ได้รู้ว่าอาสตานะโดนบาดแผลจากเวทมนต์คำสาปของเขาของโบราณ พวกเราของเพื่อนก็ต่างช่วยกันเพื่อหายารักษาหรือพลังเวทในการรักษาด้วยครับ งั้นพวกเราไปกันเลย โอเค ไปหาฟินรอกัน ก๊อกก๊อก มาแล้วมาแล้ว ขอรบกวนหน่อยมีเรื่องจะคุยกัน เพิ่งอาบน้ำเสร็จมา โอ้โห โอ้โห
ノエルとフィンラルが訪ねた相手、
พวกเขามาหาฟานเซลกูเกอร์
その名をファンゼル・クルーガーという。
และเขาจะช่วยอะไรได้ชายปริศนานี้เป็นใครกัน
この男が何者なのか、
และเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับอัสตากัน
アスタとどういう関係なのか、話は5ヶ月前に遡る。
เรื่องราวของต้นเพื่อนเมื่อ5 เดือนที่แล้ว 5 เดือนก่อนหน้านั้น
グリモワールを手に入れたアスタとユノが
อาสตาอยู่กับยูโน่ได้รับฝีมือของตัวเองมาแต่ยังไม่ได้ออกเดินทางไปยังการทดสอบของเข้าร่วมอัศวินเวทมนต์ที่เมืองหลวง
魔法騎士団の入団試験を受けに王都に向かう少し前の出来事である。アスタはハージ村の近くの森の中で野宿をしながら
อาสตากำลังตั้งแคมป์ใกล้หมู่บ้านฮาร์
剣の修行に励んでいた。
กำลังฝึกฟันดาบที่ได้ อยากให้รู้เลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ จริงๆแล้วฉันไม่เคยฝึกดาบมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงด้วย การจะสับต้นไม้นี่เป็นการฝึกฝนไหม ว้า ถ้าฉันเป็นเธอนะเจ้าหนู ถ้าเป็นฉันจะหลบไปอย่างไว อย่าวิ่งเข้ามาสิครับ รีบโดดไปข้างๆเร็วเข้า หนีไปแล้ว น่าประทับใจมาก เธอโค่นเจ้าโตนั่นได้ด้วยโจมตีพลังครั้งเดียวเลยเหรอ ยังไงก็เถอะ ฉันชื่อฟานเซล เป็นคนพเนจรนะ ยินดีรู้จัก เรียกว่าเซลก็ได้นะ โอเค ฉันชื่ออัสตา มาจากหมู่บ้านฮาน ยินดีที่รู้จักนะ อัสตา ถ้าเธอมาที่บ้านฉันได้ ฉันอาจจะมีวิธีขอบคุณที่เธอช่วยเหลือได้นะ นี่คือบ้านของลุงเหรอ โอ้ไม่รู้เลยว่ามีสถานที่ดีแบบนั้นอยู่ในป่าด้วย นานๆก็มีคนมาเลย จะว่าไปลุงมาทำอะไรที่นี่หรือ ฉันมารอคนนะ เป็นจุดนัดพบที่ประหลาดจังนะ เรื่องมันซับซ้อนนะ เอาล่ะบอกฉันสิอัสตาเธอ มากลางแจ้งใช่ไหม ทำไมไม่มาพักกับฉันที่ระหว่างฝึกฝนล่ะเดี๋ยวจะไปเข้าการทดสอบไม่ใช่เหรอ ถ้าได้แบบนี้ก็เจ๋งเลย ฉันต้องให้ความสำคัญกับคนการพบ และความสัมพันธ์ผู้คนที่จะพบเสมอนะก็จริง ที่อาจจะจับต้องไม่ได้แต่ประสบการณ์เหล่านั้นจะสะสมอยู่ในหัวใจและอยู่เคียงข้างเธอ โอเคฉันจะจำไว้ขอบคุณนะลุงเซล อ้า เออ ให้ตายสิไม่มี ท่าที่ว่าได้ผลเลย เฮ้ยอาจเป็นเพราะเธอถ่ายน้ำหนักทั้งหมดไปที่หัวเข่าก็ได้นะ วางปลายเท้าให้หันไปทางทิศเดียวกันตามดาบแล้วก็ก้าวขาขวาไปข้างหน้าครั้งหนึ่งเพื่อถ่ายน้ำหนัก ลองดูสิ วู้ฮู้ทำได้แล้ว ใช่เธอทำสำเร็จแล้วเรียนรู้เร็วได้ใช้ได้เลยนี่ ลุงรู้เคล็ดลับพวกนั้นได้ยังไงเหรอ นี่ช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม แต่ต้องสอนไม่กี่ครั้งเองขอร้องเถอะนะตั้งใจเรียนจริงนะ ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้เธอสัญญาเป็นการตอบแทน อาต้าทำไมถึงพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นหรือ เพื่อจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นะครับ อ๋ออย่างนั้นหรือเป็นแบบนี้ก็ดี เธอต้องใช้สิ่งนี้ที่ฉันสอนเพื่อทำให้ ฝันเป็นจริงให้ได้นะ แน่นอนว่าแต่พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไง ไว้ใช้วิชาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะไม่ใช่เครื่องมือในการทำร้ายหรือรังแกคนบริสุทธิ์นะ ฉันไม่ต้องให้ใครมาคอยห้ามหรอกนะ สัญญาได้ไหม อืมสัญญาเลย โอเคถ้าอย่างนั้นมาเริ่มเรียนกันเลย ได้เลยครับพร้อมเสมอ เหมือนจะเป็นคู่ซ้อมให้เราแฮะ โอเคมาลุยกับมอนก่อนเลย ถือว่าเป็นคู่มือ บอสแล้วกัน โอ้ลืมบอกไปเลยครับมีตัวละครใหม่ที่มาได้มาด้วยครับคือแม่มดครับ ราชินีแม่มดราชินีแห่งป่าแม่มดนะครับ มีความสามารถก็คือ สามารถอันติสามารถลดเลือดได้เหมาะกับสายอัสตาแบ็กอัสตามากเลยครับ ก็แบบว่าทั้งเพิ่มพลังโจมตีให้กับอัสตาที่มีเลือดน้อยได้ด้วย แต่ว่าในการใช้ตัวครับต้องใช้ได้ตอน ลุยกับบอสหรือตอนถึงเฟสสุดท้ายแล้วครับ โอเคมาลุยงั้นเรามาลุยกัน โอเค โอเคที่เหลือแค่เหลือตัวเดียวเท่านั้นที่จะจัดการ ต่อด้วยภาพปิดท้ายอลังการ ด้วยลมหายใจแห่งซิล
我が魔法で償おう。
ฟานเซลกูเกิล ผู้หลบหนีจากอาจารย์ไดมอนด์ โอเค สารู้แต่บอลต้องเก็บอันติไว้ ไว้ท้ายสุดแบบนี้ไง นี่คือท่าไม้ตายพิเศษของพวกเรา ต่อด้วยอัน เราต้องเคลียร์มอนก่อนฮะ โอเคด้วยอันติครับ นี่ ได้ฟื้นเลือดด้วยเมื่อสกิลนะครับมันสามารถฆาตกรรมมอนตัวหนึ่งใดตัวหนึ่งได้สำเร็จก็สามารถฟื้นเลือดได้ครับ โอเคอย่ายอมแพ้นะอัสตา โอ้ โมโหโลหิต ฟันต่อเนื่อง โอเคน โอ้โห งั้น โอเคดูเลือดมาก่อนเพื่อความปลอดภัย โอ้พอดีข้ามหน่อยจะได้แบบว่ากลัว นานไปเลย โอเคต่อไปปิดฉากด้วยแม่นี่ให้แม่หมดอ้าวยังปิดฉากไม่ได้ ท่านี้แหละเป็นไง
これが仲間の絆。
โอ้ได้เลเวลเพิ่มมาเยอะด้วย ชัยชนะ โอ้โห นี่เธอนี่สุดยอดเลยนะอัสตา โจมตีและป้องกันได้ดี แถมการใช้เท้าก็พัฒนาขึ้นแล้วด้วยแฮะ รู้ไหมว่าฉันเคยสอน ให้กับนักเรียนมากกว่า100คน แต่ถ้าดูการพัฒนาของเธอแล้ว อย่างน้อยเป็นตัว top 3เลยนะ top 3เหรอ ไม่ก็ top 2เลย คนที่เก่งที่สุดค่อนข้างประหลาดนะ ไม่ได้ใช้ดาบเป็นดาบด้วยซ้ำ แต่เลยไม่รู้ว่านักรวมว่าดีหรือเปล่า ซึ่งนั่นก็คือมาร์ชเหรอนี่ ต่อให้เธอไม่ได้เข้าร่วมกับอัศวินเวทมนต์ แต่ฉันเห็นแต่ฉันว่าเธอต้องเป็นนักดาบที่ฝีมือได้ดีแน่ คิดอย่างนั้นจริงๆหรือ ถ้าอย่างนั้นต้องฝึกอีกเยอะๆเลยสินะ เดี๋ยวสิ พวกเรายังกินไม่เสร็จเลยนะ อร่อยยัง โอ้ มีบุคคลละ
ファンゼル先生、お待たせしました。
อาจารย์ฉันกลับมาแล้ว ขอโทษที่ใช้เวลานานหน่อยนะ นี่ใครหรือ
マリエラ、何か分かったか？
กลับมาแล้วเหรอ มาริเอลล่า เจออะไรบ้างไหม มาริเอลล่า
教え子の一人だ。
ลูกศิษย์ของฉันน่ะ
彼女に頼んで
เธอกำลังช่วยฉันอยู่ฉันขอให้เธอตามหาคู่หมั้นของฉันนะ
婚約者を探してもらっていたんだ。
そうだったのか。
เด็กคนนั้นเป็นลูกศิษย์ของลุงเหรอ
待ってないで自分でその人探した方が良かったんじゃ。
ถ้าต้องตามหาคู่หมั้นแล้วก็ออกไป
いや、私はちょっと訳あって、
เรื่องนั้นมันซับซ้อนนะ
あんまり派手には動き回れないんだ。
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจเรื่องของฉันเลย
それよりドミナントは？
เจอโดมิแนนต์เปล่า
それが
ขอโทษนะอาจารย์
ドミナさんはもしかしたら
ไม่รู้จะอธิบายไง แต่ฉันคิดว่า
お亡くなりになっているのかもしれません。
โดมินอาจจะตายแล้ว
これがドミナさんの杖です。
นี่คือไม้กายสิทธิ์ของโดมิน่าตกอยู่ในเวรที่คิดว่าเป็นมือสังหารโจมตีเธอนะ
刺客に襲われたという場所に落ちてました。それと
แต่ยังมีเลือดอยู่เต็มไปหมดเลย
大量の血の跡も。
そう。
อย่างนั้นหรือ
ごめん、ちょっとだけ一人にしてくれ。
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันขออยู่ตามลำพังสักหน่อยนะ
あ。
อาจารย์ยังมีอีกเรื่องที่ฉันต้องบอก อาจารย์จำตอนที่ฉันช่วยฉันกับนักเรียนคนอื่นๆที่หนีออกมาได้ไหม คนอื่นนอกจากฉันตายกันหมดแล้ว เอ๊ะ ทุกคน โดนมือสังหารอาณาจักรไดมอนด์ไม่รอดเลยสักคน ทำอะไรของเธอน่ะ ฉันทำงานให้สกปรกให้กับอาณาจักร หาข้อมูลที่ประโยชน์ให้ แล้วก็กำจัดคนทรยศ ในเวลาจำเป็น ถ้าฉันไม่ตกลงที่จะร่วมมือกับพวกนั้น ตอนนี้ฉันคงตายเหมือนกับคนอื่นไปแล้ว นะ ลุงโอเคไหม แล้วเธอน่ะต้องการอะไรกันแน่ แน่เธอต้องการอะไรกันแน่ ออสตาได้โปรด จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเถอะ ฉันไม่มีความหวังเหลือแล้ว ไม่มีเหตุผลที่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วย เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ต้องยุ่งกับฉันหรอก ไม่มีทาง สาเหตุในการมีชีวิตอยู่ในการเดินหน้าต่อไป ในการมีหวังไม่ได้มาเฉยๆ ต้องลงมือทำสิ ลุงต้องต่อสู้เพื่อตามหาสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเอง ถ้าลุง เลิกเศร้าแล้วก็มาช่วยได้นะ
行きます。
ผู้หลบหนีจากอาจารย์ไดมอนด์มาริสนา อันติไว้กับลุยกับบอสเท่านั้น โอ้ แบ็คโฮลิเคน โอเค พวกมอนพวกนี้ไม่กลัวเลย แต่ก็นิดหน่อยนะ พามา ปิดการฟื้นฟูด้วย ฟื้นฟูไม่ได้เพราะว่าผลจากสกิลแรกของแบ็คสตาร์สามารถปิดการฟื้นฟู ของ มอนได้หรือ โอเคลุยกับบอสเลย
しんがりは私がやります。
ผู้หลบหนีจากไดมอนด์มาริเอลนา จับ โดนพวกจากแถวหน้าก่อน นี่แหละคือกลยุทธ์การประลองสู้ของเรา โอเคได้เวลาออกลงแล้ว
不可能。
โอ้โห ของแม่คุณแม่มดแข็งแกร่งสูง อย่าดูถูก แบ็คโฮลิเคน ฟื้นเลือดภายในรวดเดียวเลย ปิดพับครับ
これが仲間の絆だ。
โอเค ดันให้เห็นตอนสภาพน่าสังเวชได้แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วไม่ต้องห่วงนะ ใจดีเลย เราแต่ละคนสามารถเลือกเวลาที่ยอมแพ้ได้แต่เป็นเพราะเธอฉันถึงได้รู้ว่าไม่ใช่วันนี้ จะไม่ปล่อยให้พวกนั้นฆ่าหรอกน่า เราจะถอนกำลังกันฉันระวังด้านหลังให้เอง พวกเธอจะไปทำแบบนั้นเลยหรือ เวลาเราจะรอบจู่โจมต้องเตรียมการทหารให้มากกว่าศัตรู3 เท่า ถ้าฝ่ายเราลดลงไปครึ่งหนึ่งให้เปลี่ยนตัวยุทธแล้วถ้าลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งให้ถอนกำลัง มีอาจารย์คนหนึ่งเคยสอนฉันเอาไว้นะ แต่คิดว่าจะจบแค่นี้ก็แล้วกันถ้าจะใช้เวลาทั้งหมดในคิดการว่าอาจารย์ถ้าจำเป็น ไปหาคุณฟานเซลกัน จะไปแล้วเหรอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉันก็ไม่หยุดตามหาโดมิน่าหรอกนะ พอฉันเจอโดมิน่าแล้ว ฉันจะหาวิธีชดใช้บาปที่ฉันก่อขึ้นในชีวิตแล้วกัน ฉันไม่รู้หรอกนะใช้วิธีไหน แต่ดูจากอดีตของฉันแล้ว คงต้องใช้เวลานานหลายปีเดียว แปลว่าฉันจะไม่ตายเร็วๆนี้แหละ ต้องขอบคุณเธอที่ทำให้ฉันคิดได้นะ ฉันดีใจนะที่เป็นประโยชน์กับลุง ฉันน่ะดีใจที่เป็นประโยชน์กับลุงมาก ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไม่งั้นคงทำใจจะบอกลาลำบากขึ้นไปอีกนะ แล้วเจอกันนะ โชคดีนะ ไปเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้ล่ะ เวลาผ่านไปอัสตาได้เข้ารวมกับหน่วยกระทิงดำ
ダンジョン探索任務でのダイヤモンド王国の刺客マルスとの激闘で負傷したアスタ。
กระทิงดำถูกส่งออกไปทำภารกิจดันเจียนเพราะเขาต่อสู้กับอัตตาไดมอนด์
ノエルは
มา
アスタのために滋養強壮効果のある薬草を集めていた。
โนเอลออกไปรวบรวมสมุนไพรฟื้นฟูสำหรับเพื่อน ร่วมหน่วยที่บาด
薬草薬草
อยู่ที่ไหนกันนะ
と。あった。
อยู่นั่นเอง
ねえ君、そこの金髪のお嬢さん、
ขอโทษนะเธอคนผมสีเงินที่อยู่ตรงนั้นนะ
君だ。ちょっといい？
ん？
ใช่แล้ว สวัสดีพอมีเวลาไหม
ちょっと聞きたいことがあるんだ。
ขอโทษที่รบกวนนะ ใช้เวลาไม่นานหรอก
ちょっとだけいいかな。
ฉันแค่อยากดูอะไรบางอย่างของเธอให้ชัดๆนะ
ちょっとだけ見せてほしいんだ。
この。
ทำไมนะ แต่คนวิทย์เขาถามเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แบบนั้นได้โปรดฉันสาบานเลย อ๋อเหรอ แล้วมันยังไงล่ะหือ สูงเสียงเจียวเจ้าขนาดนี้จะนอนได้ยังไง นั่นใช่โนเอลหรือเปล่า ลุง หือ อย่าปล่อยให้เขาแตะต้องฉันได้เด็ดขาด เข้าใจผิดไปหมดแล้ว ฉันแค่อยากดูแวบเดียวเท่านั้น ไม่หัวใจเงิน แกคิดทำอะไรกับโนเอลน่ะดีใจเสียเธอที่ฉันน่ะจะอัดแกแทนที่จะได้โปรดมันไม่ใช่อย่างนั้น ฉันถูกปล้นก็เลย ไม่มีใครถามแกสักหน่อยไอ้โรคจิต เราน่าจะปล่อยเขาไปจับแล้วมาจับเข้าใหม่นะ แกไม่สมควรได้อยู่โลกกับเมรี่เตอร์สได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ฉันที่ไว้ให้พวกเธอกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ ลุงเซล เดี๋ยวก่อนนะ อัสตาเหรอ สภาพดูไม่จืดเลยนะ โอเคไหมเนี่ย ไหวอยู่ แต่พักเรื่องฉันก่อนดูเหมือนเธอจะเข้าร่วมหน่วยอัศวินเวทมนต์สำเร็จนะ ดีใจด้วยนะ ดูมาที่รังของเราได้ยังไงกันเนี่ย ลืมไปเลย เธอคือโนเอลใช่ไหม ฉันแค่อยากถามเรื่องไม้กายสิทธิ์ของเธอเท่านั้นแหละ นั่นคือของที่คุณอยากเห็นเหรอ ฉันว่าฉันรู้จักคนสร้างมันนะ ผู้หญิงที่ชื่อโดมิน่าที่ฉันกำลังตามหามาสักพักแล้วนะ ฉันจำชื่อคนนั้นได้เป็นคู่หมั้นของลุงใช่ไหม ฉันว่าไม่ใช่เธอนะ คนที่ให้ฉันก็คือมีมาชื่อว่าโค้ชนะ ถูกแล้วล่ะ นั่นแหละเธอ จริงๆแล้วชื่อเต็มของเธอคือโดมิแนนต์โค้ชนะ เธอได้มาจากไหนหรือ จากแผงของขายของในตลาดมืดที่เมือง รอบปราสาทนะ เมืองรอบปราสาทสินะ ขอบใจ โดมิน่ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม นี่มันข่าวดีสุดเลย นี่นาลุงเซล ไปหาเธอสิ รออะไรอยู่ เธอพูดถูก ฉันควรไปได้แล้วนะ โนเอล ฟังนะ เพราะเธอทำให้ฉันได้พบกับผู้หญิงที่ฉันรักอีกครั้ง ขอบคุณนะ แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้ย เงิน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหว แปลกจริง อาจารย์ฟานเซลไม่ได้รีบออกเดินทางด้วย นึกว่าเขาทำแบบนั้นสิ ฉันต้องไปแล้ว ผู้บัญชาการกาเลโอ ถ้าไม่ติดข้องอะไร ช่วยเปิดประตูมิติหน่อยได้ไหม อยากมีเรื่องรับประกัน ถ้าหากถูกลอบโจมตีนะ ของเราไม่สำเร็จหรือ ไม่เข้าใจจริงว่าเธอกังวลอะไรนักหนา ถ้าปฏิกิริยาแค่นี้ยังทำอะไรไม่ได้ พวกเราต้องถูกหัวเราะแน่ ทำตัวให้มันดีหน่อยล่ะ จำได้ใช่ไหมว่าแกมีชีวิตอยู่ได้ต่อเพราะใครนะ ฉันทราบดีว่าฉันเป็นหนี้ชีวิตของผู้บัญชาการนะ อย่าลืมล่ะ เนื่องจากฉันเป็นหนี้บุญคุณของท่าน ขอแนะนำอะไรนิดหน่อยได้ไหม จะชนะอาจารย์ของฉันได้ไม่ง่ายหรอกนะ เป้าหมายการเคลื่อนไหวตาม มาแล้ว เวทมนต์สร้างสายฟ้า บอลพิฆาตฟ้าลั่น โอ้โห ไปเลย เวทมนต์ไฟ บอลมายาลูกไฟพิฆาต ก็ได้ ข้าฝีมือการโจมตีนี้ได้ผลด้วย เจ้าคนนั้นคงไม่ได้เก่งเท่าไหร่สินะ น่าเสียดาย อย่างน้อยพวกมันก็น่าจะมีจำนวนมาก และอาจมันคงทำให้สนุกสักพักนะ อืม
司令官か。
คุณคือเจ้าเหรอฟานเซลนั่นแกใช่ไหมถ้าตัวประกันที่นี่สำคัญมากแกก็เอาคนทรยศของแกออก
貴様、ファンゼル。やめろ、俺には手を出すな。人質がどうなってもいいのか。
人質？
มาซะ
誰が？
ตัวประกันเหรอแกพูดถึงใครโดมิเนนต์โค้ดไงมาริเอลน่ะกำลัง
ドミナントコードだ。マリエラが向かっている。
ドミナ何がしとやらの保護にはうちの隊員が空間魔法で行ってるよ。
ไปพาตัวมัน เพื่อนร่วมหน่วยของฉันกำลังไปเยี่ยมผู้หญิงที่ชื่อโดมิน่าด้วยประตูมิติ
今頃合流してるんじゃないかな。
คิดว่าอีกเดี๋ยวประสบการณ์แกไม่ใช่เหรอแกเป็นใครกันแน่
シュー。
ฉันเป็นห่วงนายมากเลยนะนึกว่าจะบาดเจ็บแล้วอีก โอ้ขอบคุณที่พาเขานะฉันรู้ว่าตัวเองแถมให้นิดหน่อยแต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะมาถึงขนาดนี้ เจ้าหนุ่มคนนี้คงเป็นอัสตาสินะได้ยินมาว่าเธอเป็นเด็กหนุ่มที่ดูเข้มแข็งดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงสินะ ได้ยินมาจากใครเหรอ เออ เธอมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันไม่ได้คิดจะทำร้ายใครนะแต่ผู้หญิง คนเดียวจะสร้างความเสียหายได้แค่ไหนกันนะ เธอซ้อมกับอาจารย์ตัวเองแถมยัง พยายามลักพาตัวเขาเราจะเชื่อเธอได้ไง ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายสักหน่อยแค่ใช้งานเพื่อนนายกับอาจารย์เท่านั้น หมายความว่ายังไง นี่เธอกำลังจะบอกว่าเธอส่งกองทัพมาบุกรังหน่วยกระทิงดำเพราะหวังจะให้พวก เราจัดการเขาเหรอ ใช่ระหว่างนั้นฉันก็มาที่ตลาดมืดเพื่อบอกโดมิน่าว่าอาจารย์ฟานเซลกำลังมาถึงในเร็วนี้ นี่คือแผนที่ฉันค้นคว้าเส้นทางการหลบหนีแล้วเขียนไว้ในนี้นะ แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำแบบนี้ทำไม นี่คือการแก้แค้นของฉันต่อคนที่ควบคุมฉัน ฉันเหนื่อยแล้วเหมือนกับอาจารย์ของฉันนั่นแหละ ทำไมหมอนั่นมีคนไล่ตามเยอะจริง ตาฟานเซลนี่เป็นใครกัน เดี๋ยวสิ เขาไม่ได้ชื่อเซลหรือ ไม่ใช่ เวบอกว่าชื่อเต็มๆเขาคือฟานเซล นึกออกแล้ว เขาคือฟานเซลคูเกอร์ เขาเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพจักรไดมอนด์ ฉันเคยเจอเขาสามรบเมื่อนานมาแล้ว เดี๋ยวนะ แปลว่าเรากำลังช่วยศัตรูตัวฉกาจหนีไปงั้นหรือ นี่โกสอย่าพูดเรื่องนี้อีก เราจากไปทั้งแบบนี้ได้จริง เหรอ ฉันกังวลว่าพวกเธอจะเกิดปัญหาตามมา ในอนาคตเราจะหายตัวทั้งแบบนี้เลย หัวหน้าหน่วยยามิไม่ได้มีปัญหากับการที่พวกลุงจากไปเหรอ เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอ ว่าแต่พวกลุงโอเคเรื่องนี้ไหม มาริเอลน่าไม่ได้เป็นคน ดีเท่าไหร่เลย ได้ยินมาว่าพวกนั้นน่ะพยายามลักพาตัวฉัน แต่เธอเป็นคนหยุดเรื่องนั้นเหรอ แถมถ้าคิดดูดีๆแล้วการที่ฉัน ได้กับเซลได้พบกันอีกครั้งเป็นเพราะมาริเอลน่าสินะ เอาล่ะเราควรไปได้แล้ว เดี๋ยวจะยากเกินไป นี่ไม่มีอะไรร้องไห้สักหน่อย ออกไปทำให้โดมิน่าความสุขที่ทำได้นะ เธอพูดถูกมาเอลน่านะ มาเอลว่าโดมิน่ากับฉันใช้ชีวิตร่วมกันอิสระเสียที เยี่ยมเลยดูแลตัวเองด้วยนะ ไม่อยากรบกวนเลยแต่ว่า จำตอนที่พวกเธอ คิดว่าฉันเป็นโรคจิตได้ไหมตอนนั้นฉันบอกว่าฉันโดนปล้นและเอาเสื้อผ้าไปหมดนะ นี่ลุงล้อเล่นใช่ไหม ฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหม โอ้น่าจะปล่อยให้ลุงโดนอาจารย์ไดมอนด์พาตัวไปสิ้นเรื่อง และฟานเซลโนวิน่าและมาริเอลนาก็ได้พบกับหน่วยกระทิงดำเช่นนี้ กลับมายังปัจจุบัน เลิกนิสัยชอบแก้ผ้าไม่ดูเวลาเสียเถอะโตขนาดนี้แล้วจะไปหาเสื้อผ้ามาใส่ซะ โอ้ยนี่หยุดนะนี่มันเหตุสุดวิสัย บ้านหลังนี้นะเก่าพออยู่แล้วอย่าทำให้พังมากกว่านี้ได้ไหม โนเอลกับฟินลอไปหาฟานเซลโดยบอกว่าเขาช่วยหาวิธีรักษาแขนของอัสตาได้ พอจะรู้ได้บ้างไหมว่าต้องหาวิธีรักษาแขนของอัสตานะ เวทมนต์คำสาปโบราณนั้นหรือ ฉันนึกออกแล้วอยู่เรื่องหนึ่ง ป่าแม่มดบ้านเกิดของฉันน่ะ คิดว่ารักษาได้หรือ ถ้าเป็นเวทมนต์ของราชินีนั่นแล้วก็ เวทมนต์ของราชินีเหรอ ไปต่อกันต่อ ตอนที่9บ้านเกิดของเราแม่มด เดี๋ยววันนี้เราต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับตอนต่อไปวันนี้ เราจะมาเริ่มกันตอนต่อไปที่ไปดูป่าแม่มดกันเพราะเราจะได้รู้ ว่าวิธีการรักษาอัสตา ได้เปล่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ